กราบสวัสดีครับ FC พ่อใจดีสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาตามต่อให้ FC ของเซียนเดชเนาะครับเนาะเซียนเดชครับผมงวดที่แล้วก็ วิ่ง7 7 3เม็ดเดียวตรงๆพี่น้อง ทาง FC ก็เลยคอมเมนต์มาว่าตามเซียนเดชให้แน่โค้งสุดท้าย ก็เลยสิได้มาตามต่อเซียนเดชให้เนาะครับเนาะ FC ก็สิเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันว่าเพิ่นแนวทางเพิ่นสิยังคงที่บ่หรือว่าเปลี่ยนบ่นะครับผมเนาะ พ่อใจดีก็เลยมาตามต่อให้ เซียนเดชหนาจับตามองที่สุดใน ระยะนี้ครับผม นะครับ แม่นคม ชัดเจนครับผมเซียนเดช ให้จับตาเบิง เพิ่นดีๆนะครับเรื่องงวดนี้เพิ่นสิมีแนวทางฝากพี่ฝากน้องจังใดครับผมพ่อใจดีก็เลย สิมาตามต่อให้เนาะ เลขเราคมแม่นย่ำที่สุดเนาะครับผม เดี๋ยวไปฟังไปชมพร้อมๆกันครับผม
มาย้ำโค้งสุดท้ายเนี่ย
<laughs> เอาย้ำโค้งสุดท้ายกัน
ให้ เซียนเดชเพิ่นนั่นเน้นย้ำให้แน่ว่าซั่นเอาแขนๆแน่ว่าซั่น
แขนแน่ อันยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมบ่ครับ หรือว่าเปลี่ยนแปลง
ครับแม่น บ่ต้องเก่าแล้วครับ
โอ้ตัวเก่าเนาะครับ FC ตัวเก่าเด้อครับเด้อ
อันนี้เลขสูตรเลขคำนวณเนาะ
เลขคำนวณเลขสูตรนี่ครับระยะนี้ปัจจุบันนี้ให้จับตาเซียนเดชดีๆเด้อพี่น้อง จับตาเพิ่นเลขเพิ่นเก่งอีหลีครับผม งวดที่แล้วก็วิ่ง7ครับผม73เม็ดเดียวครับผมงวดที่แล้ว
จับคู่กับเขา
จับคู่กับเขาครับผมเก่งเลขเพิ่นเก่งช่วงนี้เลขเพิ่นเก่งอีหลี FC
จับคู่กับเขาตรงๆ มั่นใจบ่งวดนี้
มั่นใจเลยครับเลย
มั่นใจอยู่แม่นบ่มั่นใจครับ
โอ้มั่นใจครับอยู่เนาะ
แต่ตัวเก่าตัวเดิมมันบ่
ครับ
แต่ว่าให้พ่อเอาให้พ่อเขียนให้ก็ได้ เอาตัวเนี้ยเอาตัวเย็นตัวย้ำ เน้นย้ำให้โค้งสุดท้ายแข็งๆ
เออแข็งๆได้ที แต่พี่น้อง FC ถือใจด้วยที
เข้ามา ว่ามันเที่ยสามแล้วบ่นี่บ่พอ
สามเทื่อแล้วเด้
ที่สามเนี่ยครับ
เข้ามาสามเที่ยแล้วบ่พอลงอันนั้นได้บ่
โอ้ครับผม
มาเลขบัญชีแหม FC ถามมา ก็ที่เขามาดูอะนะ
FC อยากได้หมายเลขบัญชี นะ
บักไม่บักข้างวันนี้แจกบน
ไว้มันบ่แน่นอนเด้
บักค่าแจกบนแจกล่างเฮ็ดจังได
อยากอายนะครับอยากได้
ไม่ไปอายจังได
ไปอายจั่งใด
อันนี้ถ่ายจักงวดจักรอบกันบ่
เด็กแค่ผมบวชผมอายผมยังเห็น
โอ้ย
เอาค่า
บ่ต้องอายดอก
น้ำชากาแฟดิ
น้ำชากาแฟหมึกปากกาเนาะ4045 48โอ้ครับผม FC พี่น้องนี่ครับ
เอาตัวมัก
เอาตัวมักตัวเด่นแขนแขน95โอ
ก็ยังบ่เปลี่ยนแปลง้เนาะ
บ่เปลี่ยนแปลงครับโอ้ครับผมบ่เปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะ
อันที่ปล่อยสามตัวโอ้เจ็ดสองเลย
แต่ว่าส่วนมาก
วิ่งบน
มันใจบนหรือล่าง
ผมบนนะครับ
นะมันใจบนหลายก็ล่างกันบ่
แม่น
มันใจบนหลายก็ละมันใจ บนหลายก็ล่างเนาะ
แม่นผมมันจะเป็น เลขที่นี่มัน ไม่ได้ขึ้นบนนะครับตัวนี้ บนลงล่าง
โอ้บ่ลงล่างติครับ วิ่งบน9วิ่งล่าง4
โอ้ตัวนั้น อันเห็นบ่ เอาก้มหน้าเบิ่งบ่
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
เนี่ยตัวนี้เขาคือซื้อหลายแต่ตัวนี้ เห็นบ่เห็นบ่มื้อเช้าเขาดึงเอาลอตเตอรี่หมดเลยมีเท่าใดเอามาไว้เห็นบ่
มัน
ตัว7997
มีสิทธิ์มาได้นะครับเนี่ย
หึ
เด็กมีสิทธิ์มาได้กันเนี่ย
ผมว่า ยาก
ตัวใดตัว 7997นี่
แม่ นคันสิ79นี่96ดีกว่า
มันสิเป็นลักษณะ
มันสิเป็น95กับ96เด้ตัวเนี่ยบ่95กับ96ถ้า5ไม่มานะมันจะเป็น96 ทันที
ปกติเขาจะปล่อยโอ้ยสิปล่อยสามมันโอ้ยปล่อยสองเลยคนนะครับปล่อยสามมันเดี๋ยวมันพลาดมามันลำบาก
ครับ
เดี๋ยวถ้ามามันมาเลขมันสิมาแปดมันเนี่ยมันเป็นอร่อยนะ แต่วันนี้แต่ว่าปล่อยก่อนครับเบิ่งมันก่อนครับ
ครับเบิ่งไปก่อนครับเบิ่งไปก่อนเฮาเอาสูตรเก่า
เบิ่งข้ามันเข่าก่อนครับจังหวะกันไหม
ครับเอาสูตรเก่าเฮานี่ล่ะ
โอ้
เก่าก่อนนะ
ครับสูตรเก่าเฮานี่ล่ะ
โอ้
ให้เบิ่งว่ามัน
ครับ
ว่าเพิ่นว่าบอกว่าถ้ามันเป็นได้เนาะถ้ามันเป็นตัวนั้นก็แสดงว่าเข้าแล้วนะ
แต่ว่าคันนั้น ผู้บ่มักกันจับให้นี่หามาใส่ได้บ่นี่
ได้เบิดครับนี่
4 กับ9นี่
ว่า สี่เก่า
เลขวิ่งนี่
เด็กวิ่งนี่คือหาจับใส่เลยเจ้ามัก
คือตัวเด่นบ่มีพลาดแม่นบ่นี่
ครับ มันเลขเก่านี่ผม
พลาดยาก พลาดยากกันบ่
ให้ฟันล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับเลขเก่า
เลขเก้าเนี่ยงวดเนี่ยโอ้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง
เลขเก่านี่วันนี้
ห่วย
FC ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ใช่ไหม
ที่เลขเก่าครับผมบ่ลงล่างกันเลยครับเก่า
เก้าบ่ลงล่างกันบ่โอ้เอาพี่น้อง
บ่ลงล่าง
FC เก้าบ่ลงล่างนะครับเซียนเดชเพิ่นฟันธงแล้วนะครับเด้อนี่แหละครับเพิ่นฟันธงให้แล้วว่าเก้าไม่มีทางลงล่าง
บ่ลงล่าง
พี่น้อง
บ่ลงล่างเลขเป็นก็บ่ลงล่างครับ
ครับผมเพิ่นว่าบ่ลงล่าง
เพราะเลข มันตกบนตลอดไหม
ตกบนตลอดติโอ้ครับผม
บ่ กันคำนวณไปมาก็คือเก่านะ ว่าเฮ็ดอะไรมันก็ตรงตัวนี้ครับเลขบนนะครับ
ครับ
อันนี้มันเคยขึ้นแต้มลงแต้มบ่นี่ อันตัวจับใส่นี่แหม
บ่เลยครับบ่ เคยครับ
บ่เคยขึ้นแต้มลงแต้มแม่นบ่
คือคันคือเขาคือ
เขา
เอาเลย
คือเขาเลยแม่นบ่
เขาเลย
บ่มีขึ้นแต้มลงแต้มแม่นบ่นี่
ครับ แม่นบ่
เออก็คือ 91คือยัง 96 จังซี่ก็
คือ 96 นี่ครับ 94ซั่นนะครับมันเพราะว่ามันบ่ขึ้นเด้ขึ้นออกคือออกตรงเลย
โอ้คันเข้าตรงเลย
คือเข้าตรงเลย
โอ้ยเขียนผิดแล้วบัด
โอ้บ่มีขึ้นแต้มลงแต้มเลย
บ่ครับถ้าเข้าผมนี่เข้าเลยครับเข้าตรงเลยครับ
คันเข้าตรงเลย
ถ้าเก้าเข้าก็คือเก้าเข้าแล้วครับสามคู่นี่
อืม ในไพ่สามคู่นี่
เล่นสามคู่นี่ครับแต่เพื่อนเก้าหาเพราะว่ามากกลัวเพราะว่า มันมาหลายตัวนี้ครับ
ตัวใด
เลขหา เพิ่มสูตรตัวนี้มันมาหลายตัวนี้เลขตัวนี้
ห้าที
หลายกว่าเจ็ดเจ็ดสิมาสามตัวสิมาสองตัวมาห้าตัวนะ
โอ้อันเว้าอยู่นี่เอาหลายสูตรตัวนี้
ผมเลย ครับมันหลาย
เอาหลายสูตรตัวนี้มาจับใส่นี่
ตัวครับตัวนี้ครับตัวสุดนี่ตัวสูตรนี่คือจับใส่ทหารเนี่ย แต่ว่าเฮาเฮ็ดให้มันคือตกตัวไหนคือในไฟ10ตัวนี่มันจะตกไปตัวหลายกว่างู
อืม
ถ้าตัวหลายเฮาตัวนี้ตัวนั้น
โอ
โอ้
้
ทุกวันมันก็เลยเห็นว่ามันมาเข้า73ปกติผมเน้น4นี่เห็นว่า
เออเนี่ยเออนั่น 74
74 ครับนะครับเพราะเข้า 4มันเข้า5 3เข้า3นะ มันโอ้คือหน่อยแท้เลย
อืม โอ
เอาที่มันชั่วกันมันเลยไปเน้นออกตัวรองซะครับ
้ ครับ ครับผม
ไปออกตัวร่อง
มันเป็นไปได้เนาะมันเป็นไปได้ครับผมมันเป็นไปได้เออ
ออกตัวรองครับ แต่เพื่อนเข้ากับมันก็
อืม
มันบ่ยากเข้าของมันเพราะว่ามันเข้าอันเลขนั้นเก้าบ่เก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าศูนย์อะไรที่เป็นเลขบนนะ
ผมผัดมักนี้ผมน่ะเนี่ย
ตัวศูนย์บ่
90เนี่ยครับเป็นตัวเด่นเลยนะ90นี่นะ
อืม
เพราะว่า
เนี่ยครับ90นี่นะ
แต่ว่าสูตรล่างนี่เดินดีบ่
ตลอด ชุดล่างผมมั่นใจตัวล่างแต่ว่าบนนี้คือมันจะบนนี่เป็นเก้านี่ ผลเฉลี่ยมาแล้วแต่ละปีแต่ละปีนี้เก้าสิมาหลายของหมู่
เก้าสิมาหลายกว่าหมู่
ครับวันนี้มันบางเมื่อกี้บางสามสี่งวดนะ
ครับ
ผมเลยว่าใจมันใจว่าเข้า
เข้าแน่นอนติ
แต่ล่างนี่มีเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแต่ล่างบ่เคยหลุดเด้
โอ้
ล่างบ่เคยหลุด
ล่างมาเคยหลุด
บ่เคยเด้ล่าง
อืม
ล่างบ่เคยหลุดพี่น้อง FC ฟังเพิ่น
จังไดจังสิหาได้
ฮะ
จังไดสิหาได้
4เฮาก็หาได้
เอาอันนี้มักแห้งๆนี่
มักแห้ง
ครับเลขผมเลือกนี่เข้าตัวเดียวครับเป็น8นี่ผมก็เลยใส่48นี่ปกติมันเป็น47นะครับบ่เลข
ฮะ โอ้ปกติเป็น47
ผมจะเข้ากันได้บ่ทุกคนเข้ากันบ่73 4 75 6บ่ล่ะ
ครับ
ครับ
แต่ช่วงนี้สังเกตว่าจะเข้าเลข8 ปกติมันต้องเป็น47เห็นบ่
อืม ครับ
ครับอืม
ครับแต่ล่างมันตกเป็นเลข 8มันเลยผ้มจะบอกให้ฟังว่ามันสิเพี้ยนตัวนึงนะครับเรื่องของเนี่ยเป็น48ครับนี่
โอ เออ
เพี้ยนกันเพราะว่าปกติมันจะมา40 45 47ครับ
48 48 ครับ
อันนี้มันเป็น40 45 48เลขล่างมัน้ออก8 มาเยอะนะครับ
โอ ครับ ครับผม8มาเยอะเนาะครับเนาะ
ครับมาเยอะ
โอ้ครับผม
บ่ก็สิถามตัว48ตัวเน้นนี่ ก็มักแห้งอยู่
เพราะว่ามันมาตัวเดียวเลยครับ
แต่มันหาบ่ได้
มันหาซื้อบ่ได้แต่ผมน่ะบนนะเนาะผมมัก19กับ
เลขมันไปได้เบิดครับเลข
90ครับผม
แต่ว่าคนเลขวิ่งมันมานะมันมาบ่ห้วยมันก็มาลำเส้นแล้วครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ติ
มาก็มาครับ
มักเลย
โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องมักคำเดียวนี่แหละครับผมมักคำเดียว
โอ้
เลขวิ่งนี่วิ่งในที่ก็มาครับ
คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่ครับผม มักคำเดียวล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
วิ่ง ว่านี่ครับนี่มักอยู่
พอเลขนี่มัน งวดนี้ ปักคักอยู่เด้ ก็สิว่าซีมันไม่ใช่ซีในล่างมาครับ ก็ฝันเห็นผู้หญิงอยู่ตลอดโอ้ซี
อื
โอ้ซีนี่มาแน่นอนบ่ลางนี่
ม
ล่าง
ซีมาลางแน่นอน
แน่นอน
โอ้มักอยู่คู่นี่
เลขสี่ เพราะว่าเลข
แต่คู่นี่บ่ใครมัก
ครับมันไม่พอครับแต่มันตกมา
มันบ่ มันบ่ใครออก
มันตกมาเด้
ครับมันตกมาเลยมันตกรอบครับมันตกรอบ
มันตกมาต้องเป็นตัวรอง ครับมัน
ตกรอบ
มันจะตกรอบนะ
ตกรอบ ตกรอบเนาะครับ
ก็คือ
ปกติเลขคนนี้ไม่เคยออกครับไม่เคยออก 145เลยตั้งนานแล้วไม่ออกครับ
บ่ บ่ออกครับผม
ครับ
ก็อันนี้จับให้ก็คือตามสูตร
ครับตามสูตร
ตามสูตร
ตามสูตร
เกิดมันร้อยมานะ
แม่น
<laughs>
ตัวมักแห้งที่สุดคือตัวนี้แหละ
ครับ
มักแข้งอยู่แต่มันเป็นตัวออกยากที่สุด
ออกยากกะยา
แต่เพื่อนมีสิทธิ์ยาก เลขออกคือผมไม่ใช่8นี่มันตกหลายนะก็เลยใส่ครับ
เห็นบอกเพิ่นว่าเหรอ
ผม ตกแปดหลายอยู่ตกแปดงวดแล้วนี่
ตกหลาย
มันตกสี่หลายแม่นบ่ล่ะ
ใช่ครับ
มันตกสี่หลายมันเลยเอามาออกสาม
นี่เราบอก
มันเลยมาออกตัวร่องตัวร่องมันเป็นตัวไหนบัดนี้
ตัว
ตัว3ตัว 73อันเพิ่นวงกลมให้
ที่3เลย ตัวนั้นมัน
74
74ตัวนะครับ 473
เออ 74มันตกหลายเนาะตัวร่องมัน73 มันบ่เนี่ยมันออกตัวร่อง
แม่นครับ แต่
เพราะว่าตัวร่องสองตัวนี้มันก็เป็นไปได้นี่แต่ว่าตัวนี้นี่
มัน ครับ ตัวนี้ มีสุดยากครับ
มันมีสิทธิ์ออกยากแต่มันก็มีสิทธิ์ออกคือกัน
แม่น แม่น
ห่วย
เออ
อันส่วนตัวเนี่ยกับฟันธงคือกันกับเพิ่นนี่แหล้ว
ถ้าเป็นกลับครับ
เออกับฟันธงคือกันผู้ใดกับฟันคือกัน
ถ้าเป็นสี่นี่ถ้าเป็นออกตัวนี้ผมว่าบ่ออก4 4 5ครับยังออก5
ครับ
4
ออกก็ออกหาซีรถ
โอ้
ครับ
ถ้ามันออกตัวกลับครับผม
แม่น เอาตัวกลับครับ
แม่นออกตัวกลับ
มันสิบอกตรงๆครับอย่างนั้นคันยักออกได้ครับ
ขั้นนั้นขั้น48บ่มาสิมา54แม่นบ่
แม่น
แม่น ตัวผม เน้นแต่ว่าเน้นหลายนี่แหละเน้นหลาย เลขพอเลขของมันนี่มันใจอีเด้
อันนี้40นี่มีนั่นบ่มีจักเปอร์เซ็นต์บ่40
มันเลขสูตรเด้ ครับเลขสูตรมัน
ก็ตามสูตรมันนั่นล่ะ
ตามสูตรก็คือเนี่ยมันจะเป็น90
บ่ความมั่นใจ
40บ่
เออ
95กับ 45มันเป็นเพียงแค่เปลี่ยนตัว
อ๋อ
ผิดกันเปลี่ยนตัวเดียว
เดียวเท่านั้นเอง ครับตัวเดียวเท่านั้นเอง มาในเบิดครับในซุ่มนี้
แม่นแม่นอยู่
ประมาทบ่ได้
มาได้หมด
มาบ่ได้ครับเอาสิเฮ็ด
ก็ต้องกันไว้ก่อน
เพราะว่าเลขมันตก3ตัวนะแต่มันตกไปลองไปเรื่อยครับ เมื่อ 5มา3มา2ชนะมันไปกลับมันนะ
อืม
เลขมันตกไป
อืม
แต่ว่าตัวนี้บ่มักเป็นหยังจะบ่มักเขาปิด
เรื่อยนะ
เขาปิดครับเกาหาบ่ขายเลยขนาดใน
โอ้ย
ลอตเตอรี่บ่มี
ลอตเตอรี่บ่มีเลย
มันก็จะมีครับ
ลอตเตอรี่บ่มี
มันคือว่าเนาะมันจำเป็นเนาะ
อืม
ผมก็
จำเป็นครับมันต้องหันไปใส่ตัวอื่น ผมก็เลยสิมาหันใส่ตัวนี้
เลยบ่ซื้อก็เลยบ่
อืม
ว่าไงมันผมไปทำบ่ซื้อก็เลยบ่คันซื้อบ่ถือก็เลยบ่ซื้อ
ครับผม
ผมก็เลยไปทำที่บาง73มันบ่ซื้อเด้เอาคันว่าบ่ซื้อก็ดึกดูก็เลยถือก็เลยบ่ซื้อเลยเอาคือก็แบ่งปันเพิ่นไปนั่นดีกว่า
ครับผม ครับ
อืม
ดีกว่าเฮาสิซื้อ
เอาหมายเลขบัญชีใส่ทางกลางให้แหน่ มันสิบ่ได้มาเรื่อย
เพิ่นยังบ่อยากลง
ยังบ่อยากลงติ
เออรองวดนี้ก่อน
ลงวันนี้ก่อนเนาะ
เออ
ครับผม
วันนี้จังได๋ก็ต้องเข้าเลขเส้นเดชจังได๋ก็ต้องเข้าครับผมว่า
บ่ ก็สิมาดูเนี่ย
จะอายเพิ่นเลย
บ่ก็สิมาดู FC อันขอนะ
เออ FC ขอครับ
บะ บ่ก็บอก
บ่แม่นหยังดอก
อัน FC บอกไว้กันเด้ออัน เซียนเดชเพิ่นว่ารอเบิ่งงวดนี้ก่อน
ครับรอเบิ่งวันนี้ก่อนเด้อ
เพิ่นว่า
FC เพิ่นค่อยสินั่นให้
ให้ FC
FC
มันๆก่อน
ให้มันหมานครับ FC พอใจดีมันหมานแล้วค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงค่าสมุดปากกาค่ากาแฟเนาะครับเนาะเพิ่นว่ายังบ่ให้เทื่อให้เลขงวดนี้ให้พี่น้องมีความสุขโชคดีมีชัย1
ให้มันก่อนช่วง ครับ
เมษายน2566พี่น้องจับตาเซียนเดชเป็นอันดับหนึ่งนะครับเด้อในช่วงนี้ปัจจุบันนี้เลขสุดยอดอีหลีครับวิ่งเก้าบนนะครับเด้อผู้ใดมีคู่มีคิงอยากจับใส่เก้าเพิ่นกะ เชิญจับได้ครับผม เลขเพิ่นฟันให้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมวิ่งบน
เออส่วนบนนี่
9ครับผม
ส่วนบนนี่
ครับส่วนบนส่วนล่างวิ่งที่4นะครับจับคู่ให้40
ที่สี่
45 48ฟันที่48เม็ดเดียวแข็งๆพี่น้อง
แต่ว่าเลขวิ่งนี่ก็บ่ควรพลาดเด้เพิ่นก็มั่นใจเด้
นั่นแหละครับ มั่นใจ
สี่เก้ากับสี่นี่
ครับ
แม่น
ครับ
เพราะว่ามันพลาดยากเนาะ
เกิดมันเป็นมาเก่าซีเลสเด้อนะ
ครับมันมีสิทธิ์มาครับ
<laughs> มีสิทธิ์มาได้กัน
มันปีหนึ่งมันมาครั้งหนึ่งเลยครับ
แม่นมาทางหนึ่งมาทางหนึ่งเนาะ
เอา เบิ่งเด้อ ที่เว้าความเก่าความหลัง
เออเบาเอา
มางวดแรกให้ฟันหาตัวเดียวแม่นบ่
ครับผม
งวดแรกงวดที่สองให้ฟันที่เจ็ดแม่นบ่เห็นบ่
แม่น
นี่งวดสามนี่ดิ
7 งวด 3ครับนี่งวด
นี่
มันมีสิทธิ์เป็นได้ครับผม
3 มีสิทธิ์เป็นได้งวด3
นี่ล่ะ
เพราะว่าเลขผมเคยเข้าเด้เคยเข้าบนเก้าเข้าล่างสี่มันเคยเข้าอยู่
ได้พี่น้อง ครับ เคยเข้าเพื่อน
ครับเคยเข้าตลอดเด้ อยู่ประมาณ4-5งวดตอนนี้มันเข้านะ
ครับผม
ครับแล้วก็เข้า บนแน่ล่างแน่บนแน่ล่างครับซับกันไป
ครับซับกันไปเนาะ
อืม
แต่เพิ่นมันบางครั้งมันเข้าสองตัวไปเลยแต่บ่เข้ากันได้บ่เข้าเข้าสี่เลยก็สิเป็นบอก4
ครับ ครับผม ครับ
5ก็เลย90นะครับ
ครับผมโอ้ครับผม
ครับมันเป็นพันนา แต่สิเขามันกันบอกเขาครับ49 94แต่ว่าเพิ่นถ้ามันเข้ากับบ่แน่เพราะว่า1ปีมีครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับผม
เพราะปีนี้ยังไม่เข้าเลยครับปีนี้นะ ยังพันเข้าคันเข้า
แต่ว่า
คือ
เก้ากับสี่นี่คือบ่มานำกันเนาะ
ผมว่ากันครับเข้าสี่
บ่มานำกันอ๋อ
บ่มานำกันครับ
แต่ว่าก็เป็นสิทธิ์ได้เลยไม่ได้เพราะว่าปีนึงมีครั้งหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
ญาติมันรวดอะไรมานะครับ
โอ
ครับ
้
แม่นบ่
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
เออนี่เลย
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อเก้ากับสี่บ่มานำกัน
ฟังเอาเด้อครับนี่แหละครับทางเซียนเพิ่นฟันตรงครับผม เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง FC
สำหรับผู้ทุนน้อยก็จัดได้
ครับ
เออ
จัดได้ครับผม
นี่ บนหางเดียวล่างหางเดียวเน้นเพิ่นเน้นให้
ครับ บนทางเดียวล่างทางเดียว
สำหรับผู้ทุนน้อยเนาะสำหรับผู้ทุนน้อย
แม่น
เอา FC แคปหน้าจอ
เอาขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับท่านใดก็ขอบคุณคร
ขอบคุณหลายๆครับที่แบ่งปันแนวัทางเอาโชคๆกันมาพี่น้องเฮา
บผม
แต่เพิ่นงอนเดี๋ยวเขาสิตัดอีกเด้ มันเข้ามานี่เขาตัดอีกเขาตัดเข้าปุ๊บผมตัดอีกให้มันเหลือ4ตัว
โอ้ตัดอีกให้มันเหลือสิ
4
ครับผมเอาขอให้สมดังใจสมปรารถนาล่ะครับ
เอาอันว่างได้ก็อันคันมันเข้าสิตัดอีกงวดหน้า
ตัดลงครับให้มันเหลือ 4
ตัดให้มันเหลือ 4 จาก 6เหลือ 4
สิเหลือสี่
ครับ
แมน
จากหกสิเหลือสี่เอ้า
ให้มั่นใจมากขึ้นก็เขาให้
ให้มันใจมากขึ้นนะครับเพราะว่า
เอามัน
มั่นใจ
เลขกับบนสามคู่ล่างสามคู่บ่หลายเด้
บ่หลายแต่เพิ่นสิตัดในความมั่นใจให้
ให้ทุนหน่อย
สิยังสิตัดหน่อยลง
มันเหลือหน่อย
ตัด
อีก
ตัดหน่อยลงอีก
ลงอีก
อืม
เอาความแม่นยำ
งวดหน้าสิตัดลงอีก
เอาความเป็นธรรม
ตัด
ครับแม่น
โอ้
ถ้าเขาคนนี้เขาตัดอีกมันตัดอีก
โอ้ฟังเอาเด้อพี่น้องนี่เป็นเสี้ยนแท้ของแท้เลย
ของแท้แล้วครับถ้าบ่มั่นใจตัดอีกครับเพื่อความ
ยังสิตัดลงอีกอยู่
ครับ
มั่นใจครับให้ FC สบายใจ
อืมสัก
เพราะว่าเขาต้องเน้นอย่างเดียว
เน้นอย่างเดียวครับเน้น
อืม
อย่างเดียว
แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นแน่นอนมาตรฐาน
คันเข่าพวกนี้ครับคันเข่าพวกนี้มาคันเข่า
โอ้
ครับผม
นะก็
อันสำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะ
ครับผมให้คุณ
โอ้
เอาสรุปด้วยพี่น้อง
คนซื้อ10บาท
FC เด้อเอาพอจะดีขอสรุปก่อนเพราะว่า
ครับครับ
ร้อนวิชาแล้วเพราะว่ามันผู้ใดก็ต้องการเนาะครับเนาะเอา
บ่ ได้สวัสดีที่มา
ครับผมเอาพี่น้อง FC พอใจดีสุผู้สุคนครับผม
สวัสดียัง
แคปหน้าจอไว้เด้อ เพิ่นก็บอกอธิบายให้ฟังแล้วครับผมวิ่งบน 9 มาล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง FC ฟังเด้อครับเด้อ9 บนมาล้านเปอร์เซ็นต์รับประกันเลย จับคู่ให้ 90 97 95 ครับผม
เอาบ่ได้เว้าเล่นเด้ที่ขอหมายเลขบัญชีอีหลี ว่าอยากให้ลงหมายเลขบัญชี
เน้นที่ 95 ครับผม
ผมอยากอายผมคันแม่นบ่ถึกมากมันสิมาสิ
วิ่งล่างพี่น้องวิ่งล่าง 4 40 45 48 พี่น้อง
มันสิเว้ากันในว่าเพิ่นอยากอายเพิ่นเพิ่นโอ้ยเพิ่นเฮาก็คือจัง
นี่แหละครับแนวทางของเซียนเดชครับผมแม้แต่หมายเลขบัญชีเพิ่
แต่ นั่นเด้อ
ก็ซั่น
นก็ยังบ่ยอมให้เพราะว่าหยังว่าที่
ก็ซั่นสิได้มาดูบ่มาสามเที่ยเด้นี่
เพิ่นว่าอีกสักงวดก่อนพี่น้อง อีกสักงวดก่อนงวดที่3นะครับผมงวดที่1กับเขางวดที่2กับเขาครับผม
เมื่อเบ้าเฒ่าประหัดมาก็มาเด้
งวดที่ 3ก็ลองเบิ่งใหม่ครับผม
โอ้
กับบาดนี้มาซ่าก็ออกไปพอดีไปใส่อันมื้อนั่นล่ะก็มา
เอาแคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดีในเด้อครับ
มันมากับไอ้
เด้อ
อีกผู้หนึงที่ไปครับมันก็
พอจะมีกำลังแรงใจไปหาแนวทางดีๆมาฝาก
ผู้หญิง
บ่ผู้ชายผู้หนึงก็มา
พี่ตอนน้องครับผม
ประหัด
สำหรับคลิปนี้
เสียเนี่ยนะ
ก็ขอฝากไว้
เบ้าเฒ่ามา
แนวทางของเซียนเดชเท่านี้นะครับ
มา
เด้องวดหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ